ดีนะที่ไม่เลอะไม่งั้นยุ่งเลย
ถ้าเลิกก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ซักให้นะคะ
พี่เอิร์ธ
หา
มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
อ๋อก็เพิ่งมาเลยค่ะลูก คือพี่เป็นห่วงหนูนะคะกลัวหนูจะนอนไม่สบาย ก็เลยเข้ามาดูเผื่อหนูจะมีอะไรพี่ช่วย
ไม่มีอะไรให้พี่เอิร์ธช่วยหรอกค่ะ
งั้นถ้าเกิดหนูมีอะไรพี่ช่วยเนี่ยบอกได้ทุกเรื่องเลยนะคะลูกไม่ต้องอายนะคะเข้าใจไหม
ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
ค่ะ เหน็บกินขาขนาดนี้ไม่น่าจะพึ่งมา
จะเอาอะไรบอกพี่ได้เลยนะคะลูก
ค่ะ เอ้าพี่ลี่มาทำอะไรคะเนี่ย
พอดีพี่ลี่เอาข้าวมาส่งนาไรอะค่ะ ก็เลยแวะมาดูน้องเชอหน่อยเผื่อมีอะไรให้พี่ช่วย
แวะมาหาเชอก็มองเชอสิคะมองที่ไหนคะเนี่ย
เผื่อว่าฟุกพี่ชายเราสักคนหนึ่งกำลังอาบน้ำแล้วก็นุ่งผ้าขนหนูเดินลงมาพอดี จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ลี่เนี่ยไปผัดข้าวต่อ <laughs> บ้านเนี้ยมีแต่ผู้ชาย ถ้าน้องเชอมีอะไรนี่ปรึกษาพี่ได้ตลอดเลยนะคะ น้องเชอนี่โตขึ้นแล้วจริงๆอ่ะ อีกไม่กี่ปีนี่คงสูงแซงพี่แล้วนะคะ
น้องเชอขาทานข้าวได้แล้วค่ะลูกมา
โอ้ค่ะ
พี่เตรียมกับข้าวให้เยอะแยะเลยนะคะลี่กินด้วยกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
มานั่งก่อนนั่งก่อนเลย
นั่งนั่งนั่งอ่ะหนูนั่ง
เสร็จพอดีเลยร้อนๆนะคะ
คุณค่ะ
แจกอาวุธแจกอาวุธ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ พี่เอิร์ธคะ
หา
ทำไมวันนี้มีแต่เมนูใหม่ๆอะคะ
ต้องใหม่สิคะวันนี้ พวกนี้นะคะมีทั้งวิตามิน B12 B6 ธาตุเหล็กใช้บำรุงเลือดนะคะแล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นประจำเดือนด้วยค่ะ
โอ้โห
อืม
นักโภชนาการมาเองจริงๆ
เฮ้ยยังไม่หมดนะลี่แล้วถ้าเกิดหนูกินของคาวเสร็จนะคะลูกนี่รอแป๊บหนึ่ง พี่เอิร์ธมี ผลไม้มาให้หนูด้วยนี่เป็นไงเหมามาทั้งสวนเลย
นี่เชอแค่เป็นประจำเดือนนะคะไม่ได้เป็นโรคขาดสารอาหารไม่ต้องบำรุงขนาดนี้ก็ได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะลูกไม่ได้เลย เป็นประจำเดือนครั้งแรกเนี่ยนะคะเราต้องกินในสิ่งที่เหมาะสมแล้วก็ต้องเลี่ยงในสิ่งที่ไม่ควรกินอย่างเช่นพวกเค็มจัดหวานจัดนี่หนูต้องควรงดเลยเข้าใจไหมคะลูก ฮะ
อืม
แล้วถ้าเกิดหนูปวดประจำเดือนนะคะ พี่มียาแก้ปวดประจำเดือนมาให้ด้วย
อุ้ย
นี่เลยยาแก้ปวดประจำเดือนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นแผ่นแปะแก้ปวดประจำเดือนนี่พี่เหมามาทั้งร้านเลยเห็นไหมลูก นี่แล้วนี่คือถุงน้ำร้อนใช้ประคบนะคะ แล้วถ้าเกิดหนูใช้พวกนี้แล้วยังไม่หายต้องบอกพี่ทันทีโอเค
โอ้ย นี่ลี่เป็นประจำเดือนมาเป็นร้อยรอบของยังไม่พร้อมเท่านี้เลยนะคะพี่เอิร์ธ
โอ้นี่ครั้งแรกไงลี่
โอ้โห
ต้องประคบประหงมนิดนึง อ่ะกินข้าวกันมา
โอเคค่ะ
มาตักข้าวตักข้าวน้องเชอก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเท่านี้ก่อนนะครับลูก เอาสั้นกินข้าว
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ทำอะไรคะเนี่ย
เชอเป็นคนบอกเองว่าพี่ไม่มีเวลาให้เชอไงวันเนี้ยพี่ว่างทั้งวันพี่เลยจะล็อกตัวพี่เนี่ยอยู่กับเชอไม่ให้แยกจากกันไปไหนเหมือนที่เชอเคยทำตอนเด็กๆไง
โอ้ยพี่ซัน นั่นมันกี่ปีแล้วคะเนี่ยแล้วแบบนี้เชอจะเดินไปไหนมาไหนได้ไงคะ
เดินไปไหนมาไหนลำบากใช่ไหมพี่ก็ทำอย่างนี้ไงพี่ก็อุ้มเชอไปเลย
ว้ายพี่ซัน
เป็นประจำเดือนอยู่บักซัน
ทำอะไรคะเนี่ย
อ้าวเชอไปไหนเนี่ยพี่พาไปได้หมดบอกมาให้ไปไหนคะ
โอ้ ยพี่ซันวางค่ะ
ว่างน้องลง บักอันนี้ไหม พี่ไม่สบายอยู่
โอ้ยระวังระวังระวังโอ้ย
โอ้ยระวังระวังระวัง แล้วอย่า
โอ้โห
มือแขนน้องแรงเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวมันงัดเข้าใจไหม
นั่งนั่งนั่ง
ไปหากุญแจมาไขเลยค่ะ
โอ้ยหยอกเล่นนิดหน่อยเองกุญแจอยู่นี่
ไขเลยบักซานแล้วเอาจานมานั่งกินข้าวด้วยไป
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ